ลูกค้านัดหมาย เช็คระยะ ซ่อมทั่วไป เคลมประกันภัย รับฟรีประกันภัย แพ้วัคซีนโควิด หมายในวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายสามโมงเป็นต้นไป รับส่วนลดค่าแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ สงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมต้องการเช็คระยะ หนึ่งหมื่น โลแรก สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวปกามาสกุลอภินันท์นะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามข้อสงสัยว่าทำไมลูกค้าจะต้องเช็คระยะในรอบ หนึ่งหมื่น โลแรกนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของการเช็คระยะในรอบ หนึ่งหมื่น โลทำรายการอะไรบ้างนะคะ เราจะมีรายการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ ไส้กรอง แหวนรอง น้ำยาล้างหัวฉีดค่ะ แล้วก็มีในส่วนของการเช็คเครื่องยนต์ ช่วงล่างระบบไฟนะคะ เช็คยาง น้ำกลั่นแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็เช็คการตรวจสอบสภาพเบื้องต้นในการใช้งานนะคะ มาสด้านาทีราชพฤกษ์ค่ะ มีช่องนัดหมายในการเช็คระยะ Fast Track นะคะ ที่ใช้ระยะเวลาในการเช็คอยู่ที่ หกสิบ นาทีรวมล้างรถค่ะ ในส่วนของอะไหล่ มาสด้านะคะ เป็นอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โล แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะคะ ของเราจะมีสต็อกของรองรับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาทำรายการเช็คระยะหรือทำรายการเปลี่ยนอะไหล่ค่ะ การนำรถเข้าเช็คระยะบำรุงรักษาระยะทางในรอบ หนึ่งหมื่น โลแรกมีความสำคัญอย่างไรนะคะถ้าลูกค้าไม่มีทำการเข้าเช็คระยะนะคะ ตามที่กำหนดค่ะ วารันตีของลูกค้าก็จะขาดนะคะ แล้วก็จะเสียสิทธิ์ในส่วนของคูปองฟรีค่าแรงค่ะ ทางมาสด้านาทีราชพฤกษ์นะคะ จึงอยากให้ลูกค้านำรถเข้าทำการบำรุงรักษาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะในรอบ หนึ่งหมื่น โลหรือ หก เดือน หรือทุกๆรอบของตามคู่มือในสมุดเล่มรับประกัน มาสด้านาทียินดีให้บริการนะคะ พร้อมดูแลรถของคุณลูกค้าค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นของทางศูนย์มาสด้านาทีราชพฤกษ์นะคะ ลูกค้าที่ทำการนัดหมายเคลมประกันภัยหรือซ่อมทั่วไปนะคะฟรีไปเลยค่ะ ประกันภัยแพ้วัคซีนโควิดค่ะ และโปรโมชั่นที่สองค่ะ ลูกค้านัดหมายจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะคะ แล้วฟรีไปเลยส่วนลดค่าแรงนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ลูกค้ามีคำถามหรือสอบถามข้อมูลด้านอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ทางนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊าย